พรบการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ จัดทำโดย เด็กหญิงพิชญาภา วามรุณ เลขที่ ยี่สิบห้า เด็กชายธนภูมิ ผ่านเมือง เลขที่ สามสิบเจ็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหก ครูที่ปรึกษา นายกิตติศักดิ์ อินชัย
พรบคอมพิวเตอร์ คือ พรบว่าด้วยเรื่องการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มีเพื่อกำหนดความผิดในการกระทำที่มีระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้อง
สิบสาม ข้อควรรู้เกี่ยวกับ พรบคอมพิวเตอร์ พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่ง ฝากร้านในเฟซบุ๊ก ไอจี ถือเป็นสแปม ปรับ สองแสน บาท สอง ส่ง เอส เอ็ม เอส โฆษณาโดยไม่ได้รับความยินยอม ให้ผู้รับปฏิเสธข้อมูลนั้นได้ ไม่เช่นนั้นถือเป็นสแปมปรับ สองแสน บาท สาม ส่งอีเมลขายของถือเป็นสแปมปรับ สองแสน บาท สี่ กดไลค์ได้ไม่ผิด พรบคอมพิวเตอร์ ยกเว้นการกดไลค์เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบัน เสี่ยงเข้าข่ายความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ห้า กดแชร์ถือเป็นการเผยแพร่ หากข้อมูลที่แชร์มีผลกระทบต่อผู้อื่น อาจเข้าข่ายความผิดทาง พรบคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะที่กระทบต่อบุคคลที่สาม หก พบข้อมูลผิดกฎหมายอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของเรา แต่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าของคอมพิวเตอร์กระทำ สามารถแจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ หากแจ้งแล้วลบข้อมูลออกเจ้าของก็จะไม่มีความผิดตามกฎหมาย เช่น ความคิดเห็นในเว็บต่างๆ รวมไปถึงเฟซบุ๊กที่ให้แสดงความคิดเห็น หากพบว่าการแสดงความคิดเห็นผิดกฎหมาย เมื่อแจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อลบได้ทันที เจ้าของระบบเว็บไซต์จะไม่มีความผิด เจ็ด สำหรับแอดมินที่เปิดให้มีการแสดงความคิดเห็น เมื่อพบข้อความที่ผิด พรบคอมพิวเตอร์ เมื่อลบออกจากพื้นที่ที่ตนดูแลแล้ว จะถือเป็นผู้พ้นผิด แปด ไม่โพสต์สิ่งลามกอนาจารที่ทำให้เกิดการเผยแพร่สู่ประชาชนได้ เก้า การโพสต์เกี่ยวกับเด็ก เยาวชน ต้องปิดบังใบหน้า ยกเว้นเมื่อเป็นการเชิดชู ชื่นชม อย่างให้เกียรติ สิบ การให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิต ต้องไม่ทำให้เกิดความเสื่อมเสีย หรือถูกดูหมิ่นเกลียดชัง ญาติสามารถฟ้องได้ตามกฎหมาย สิบเอ็ด การโพสต์ด่าว่าผู้อื่น มีกฎหมายอาญาอยู่แล้ว ไม่มีข้อมูลจริงหรือถูกตัดต่อ ผู้ถูกกล่าวหาเอาผิดผู้โพสต์ได้ และมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกินสองแสนบาท สิบสอง ไม่ทำการละเมิดสิทธิผู้ใด ไม่ว่าข้อความ เพลง รูปภาพ หรือวิดีโอ สิบสาม ส่งรูปภาพแชร์ของผู้อื่น เช่น สวัสดี อวยพร ไม่ผิด ถ้าไม่เอาภาพไปใช้ในเชิงพาณิชย์หารายได้